คุณผู้ชมครับซุปเปอร์โพลก็เป็นอีกโพลหนึ่งที่มีการนำเสนอผลสำรวจออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเขาก็มีการนำเสนอผลของการสำรวจว่าพี่น้องประชาชนมีภาพจำของผู้นำทางการเมืองอย่างไรบ้างนะครับ จากแบบสำรวจ 3,343 ตัวอย่าง และก็สำรวจระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 เมษายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ ผลการสำรวจที่น่าสนใจก็ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องประชาชนจำในภาพของช่วยปกป้องเสาหลักของชาตินะครับ ในขณะที่นายอนุทินชาญวีรกุลก็มีภาพจำในการที่ช่วยประเทศชาติพ้นภัยจากโควิด -19 ขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับก็มีภาพจำในส่วนของที่เป็นลูกของอดีตนายกรัฐมนตรีก็คือนายทักษิณชินวัตรและก็เป็นบุคคลที่ช่วยรักษาฐานของพรรคเพื่อไทย และสุดท้ายครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็มีภาพจำของการเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีการศึกษาดีนะครับนี่ก็คือผลสำรวจของซุปเปอร์โพลระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 เมษายน 2566 ในภาพจำที่พี่น้องประชาชนมีต่อผู้นำทาง